เมื่อพระนางอุษณิสานาคีมีสัญญาใจข้ามภพกับพญานารภัทรนาคราช เมื่ออสูรวารีทมิฬบุกเมืองพญานารภัทเข้าปกป้องจนได้รับชัยชนะ พญาจันทรคุปผู้เป็นบิดาจึงยอมรับให้ทั้งคู่ได้อภิเษก ทั้งสองครองคู่ตามแรงสัจจะอธิษฐานข้ามภพชาติ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ ในเรื่องราวของพระนางอุษณิสานาคีณดินแดนใต้ท้องมหานทีอันไกลโพ้น มีนครอันสงบสุขร่มเย็น นามว่าเมืองจันทราบาดาล เมืองแห่งนี้ปกครองโดยพญาจันทรคุปนาคราช ผู้ทรงธรรมและมีความเมตตา ดวงจิตของหญิงสาวได้มาจุติใหม่เป็นธิดาองค์โตของพญาจันทรคุปนามว่าพระนางอุษณิสานาคี เมื่อแรกกำเนิด นางมีรูปลักษณ์ที่งดงามโดดเด่นกว่านาคีตนใด วรกายของนางเป็นสีเขียวมรกตใสสว่าง เปล่งประกายรัศมีนวลตาดั่งแสงจันทร์วันเพ็ญ ความงามของนางเป็นที่เลื่องลือไปทั่วคุ้งน้ำ พญาจันทรคุปรักและหวงแหนธิดาองค์นี้ดั่งดวงใจ พระองค์เลี้ยงดูนางอย่างทนุถนอมภายในเขตพระราชฐานชั้นใน ไม่ยอมให้ชายหนุ่มหน้าไหนเข้ามาเกี้ยวพาราสี โดยมีน้องสาวผู้อ่อนโยนนามว่าทิพยปัทมนาคินี คอยเป็นเพื่อนคู่คิดอยู่เคียงข้างเสมอ
พี่หญิง ท่านมองออกไปที่ขอบฟ้าบาดาลนั่นอีกแล้ว
ทิพยปัทมนาคินีเอ่ยทักด้วยความสงสัย เมื่อเห็นพี่สาวมักทอดสายตาออกไปไกลอยู่เป็นนิจ
พี่รู้สึกเหมือนกำลังรอคอยใครบางคน เหมือนมีคำสัญญาที่ฝังลึกอยู่ในดวงจิต แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเสียที
วันหนึ่ง ขบวนราชทูตจากเมืองมณีนพรัตน์ได้เดินทางมาเยือนเมืองจันทราบาดาลเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี นำขบวนโดยพญานารภัทรนาคราช โอรสหนุ่มผู้สง่างาม วรกายสีทองประกายม่วง ผู้เปี่ยมด้วยตบะและอำนาจ ทันทีที่พญานารภัทได้สบตากับพระนางอุษณิสานาคีในท้องพระโรง ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดก็แล่นพล่านไปทั่วหัวใจของทั้งสอง
เป็นเจ้าจริงๆ ในที่สุดข้าก็หาเจ้าจนพบ
พญานารภัทพึมพำกับตัวเองด้วยความตื้นตัน ฝ่ายพระนางอุษณิสานาคีก็รับรู้ได้ทันทีว่าบุรุษเบื้องหน้านี้คือเจ้าของสัญญาใจที่นางรอคอยมาแสนนาน พญานารภัทไม่รอช้าได้ส่งผู้ใหญ่มาเจรจาสู่ขอพระนางอุษณิสานาคีตามประเพณี ทว่าพญาจันทรคุปผู้เป็นบิดากลับมีท่าทีแข็งกร้าว
ท่านเป็นนาคหนุ่มที่มีภาระหนักหนา เมืองของท่านเต็มไปด้วยการศึก ข้าไม่อาจปล่อยลูกสาวที่ข้ารักปานดวงใจไปตกกรรมลำบากได้หรอก
พญาจันทรคุปประกาศก้องด้วยความหวงแหนและกีดกันไม่ให้ทั้งสองได้พบหน้ากันอีก ทว่าในขณะที่ความรักกำลังถูกขวางกั้น ภัยพิบัติครั้งใหญ่ก็มาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัว อสูรวารีทมิฬ สัตว์ประหลาดร่างยักษ์จากหุบเหวไร้ก้น ได้บุกเข้ามาทำลายกำแพงเมืองด้วยความหิวกระหาย เสียงคำรามของมันดังกึกก้อง จนแผ่นดินบาดาลสั่นสะเทือน กองทหารเมืองจันทราบาดาล พยายามเข้าต่อกร แต่ก็ไม่อาจต้านทานพละกำลังของมันได้ พญาจันทรคุปต์พยายามบัญชาการรบอย่างสุดกำลัง แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงเรื่อยๆ
ทหารทั้งหลาย
อสูรร้ายมุ่งหน้าตรงไปยังพระราชวัง
จงเข้าไปสู้รบกับอสูรตนนี้
หมายจะทำลายปราสาทที่ประทับของพระธิดาทั้งสอง พญาจันทรคุปต์เพลี่ยงพล้ำจนเกือบจะเสียทีแก่อสูร ในวินาทีวิกฤตนั้น พญานารภัทรนาคราชไม่ได้ฉวยโอกาสหนีเอาตัวรอด แต่กลับพุ่งทะยานเข้าสู่สนามรบด้วยความกล้าหาญ พระองค์แปลงกายเป็นพญานาคราชสีทองประกายม่วงขนาดมหึมา เข้าขวางกั้นระหว่างอสูรร้ายกับพระราชวัง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด พญานารพัฒใช้ความคล่องแคล่วและพลังเวทแห่งมนตรานาคราช เข้าฟาดฟันกับอสูรวารีทมิน
เจ้าสบายตราบใดที่ข้ายังอยู่เจ้าไม่มีวันจะได้แตะต้องนางหรือใครในเมืองเนี้ยเส้น
พญานารพัฒคำรามก้อง ก่อนจะรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายพ่นดวงไฟกรดมหาศาลเข้าใส่อสูรร้าย จนมันพ่ายแพ้และล่าถอยกลับลงสู่หุบเหวลึกไปในที่สุด เมื่อความสงบสุขกลับคืนมา พญานารพัฒคืนร่างเป็นมนุษย์ ยืนหอบเหนื่อยอยู่หน้าพระลานหลวง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล พญาจันทรคุปต์ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้ประจักษ์ชัดแล้วว่า นาคหนุ่มผู้นี้มีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเสียสละอย่างแท้จริง พระนางอุสนิสานาคีรีบวิ่งเข้ามาดูอาการของพญานารพัฒด้วยความเป็นห่วง นางหันไปสบตาบิดาและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเด็ดเดี่ยว
เสด็จพ่อเพคะ ชีวิตของลูกและชาวเมืองรอดมาได้ ก็เพราะท่านพี่นารพัฒน์เสด็จพ่อยังกีดกันความรักคู่ของนางลูกเรา ลูกขอให้สักร้อยชาติก็ตาม
พญาจันทรคุปต์ถอนหายใจยาวด้วยความยอมจำนน พระองค์เดินเข้าไปจับบ่าของพญานารพัฒและกล่าวว่า
เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่า เจ้าสามารถปกป้องดวงของข้าได้ดียิ่งกว่าตัวข้าเอง ข้ายกอุสนิสานาคีให้แก่เจ้า ขอให้เจ้าดูแลนางให้ดีที่สุดเหมือนที่เจ้าสู้เพื่อนางในวันนี้
ด้วยเหตุนี้งานอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่จึงถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ พระนางอุสนิสานาคีได้ติดตามพญานารพัฒกลับไปยังเมืองมณีนพรัตน์ในฐานะพระชายาเอก ผู้มีความรักมั่นคงข้ามภพชาติ และได้ครองคู่บารมีร่วมกัน ตามแรงสัจจะอธิษฐานที่นางได้ให้ไว้แต่นานมา อาจารย์พบ รับดูดวง ตรวจกรรม ดูองค์ใน และสื่ออดีตชาติ และหากท่านต้องการภาพวาดเฉพาะบุคคล อาจารย์กบ รับวาดภาพองค์ประจำกาย แบบภาพสื่ออดีตชาติ เพื่อให้ท่านได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงเส้นทางบุญของท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อสอบถามคิว และรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ